ข้อไหล่ตรงแบบไหนพี่ดิม
ข้อไหล่
ดึงเนาะแบบดึง แยกคอ แยกคอ
ผ่อนเลย
สอง หนึ่ง แขนไปทางด้านขวา สาม สอง หนึ่ง คืน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ สาม สอง หนึ่ง พักมือที่ศีรษะ มือลง ครั้งที่สอง ก้มหน้าลง สาม สอง หนึ่งคืน เงยหน้าขึ้น สาม สอง หนึ่งคืน หันหน้าไปทางด้านซ้าย สาม สอง หนึ่งคืน หันหน้าไปทางด้านขวา สาม สอง หนึ่งคืน แขนไปทางด้านซ้าย สาม สอง หนึ่ง คืน แขนไปทางด้านขวา สาม สอง หนึ่ง คืน 3 2 1พักมือที่ศีรษะ พักมือลงครั้งที่สาม ก้มหน้าลง3 2 1คืน เงยหน้าขึ้น3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านซ้าย3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านขวา3 2 1คืน แขนไปทางด้านซ้าย3 2 1คืน แขนไปทางด้านขวา3 2 1คืน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ3 2 1พักมือที่ศีรษะ พักมือลงท่าที่สอง ดัดตนแก้เกียรติค่ะ ยื่นแขนไปด้านหน้า ตัวไปทางด้านซ้าย3 2 1คืน ไปทางด้านขวา3 2 1คืน ตัวไปทางด้านซ้าย3 2 1คืน ตัวไปทางด้านขวา3 2 1คืน พักมือที่ศีรษะ เอามือลง ครั้งที่สอง แขนไปทางด้านซ้าย3 2 1คืน แขนไปทางด้านขวา 3 2 1 คืน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านซ้าย 3 2 1 คืน ตัวไปทางด้านขวา 3 2 1 คืน มือที่ศีรษะ มือลง ครั้งที่สาม แขนไปทางด้านซ้าย 3 2 1 คืน แขนไปทางด้านขวา 3 2 1 คืน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านซ้าย 3 2 1 คืน ตัวไปทางด้านขวา 3 2 1 คืน มือที่ศีรษะ มือลง
ท่าต่อไป คอไหล่
แก้คอและไหล่ โอเค ครั้งที่หนึ่ง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ท่าต่อไปแก้ก่อน แก้ไหล่และขา ครั้งที่หนึ่ง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ท่าต่อไปค่ะแก้ก่อนปัตตคาต ครั้งที่หนึ่ง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืนเปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อเปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ท่าต่อไปแก้เข่าขัด ขัด ตั้งไม่อยู่ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ท่าต่อไปค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ ยืด 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ยืด 3 2 1 คืน โอ้ย เปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ยืด 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ 3 2 1 คืน ท่าต่อไปค่ะ แก้สะโพกสลักเพชร ครั้งที่หนึ่ง ย่อ กด 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ กด 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ กด 3 2 1 คืน แก้ตะคริวมือตะคริวเท้าค่ะ คอแห้ง ครั้งที่หนึ่ง ย่อ แขนตึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ แขนตึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ แขนตึง 3 2 1 คืน ท่าต่อไปแก้โรคในอก ที่หนึ่งขึ้น ขย่งปลายเท้า 3 2 1คืน ครั้งที่สอง ขึ้น ขย่งปลายเท้า 3 2 1คืน ครั้งที่สาม ขึ้น ขย่งปลายเท้า 3 2 1คืน ครั้งที่หนึ่ง ขึ้น 3 2 1คืน ครั้งที่สอง ขึ้น 3 2 1คืน ครั้งที่สาม ขึ้น 3 2 1คืน เปลี่ยนข้างค่ะ ครั้งที่หนึ่ง 3 2 1คืน ครั้งที่สอง 3 2 1คืน ครั้งที่สาม คืน 3 2 1คืน ยืนเนาะ นั่ง แก้ลมในข้อมือ ซ้ายดันมือขวาครั้งที่หนึ่ง 3 2 1คืน ขวาดันซ้าย 3 2 1คืน ซ้ายดันขวาครั้งที่สอง 3 2 1คืน ขวาดันซ้าย 3 2 1คืน ซ้ายดันขวาครั้งที่สาม 3 2 1คืน ขวาดันซ้าย 3 2 1คืน โอเค ผ่อนคลายทำสมาธินะคะ โอเค แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ